วันนี้ผมพาไปดูที่ดินติดลำธาร ใกล้กับสนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์จังหวัดนครนายกครับ นอกจากที่ดินจะมีหน้ากว้างติดลำธาร หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เมตร พื้นที่ภายในยังเต็มไปด้วยสวนผลไม้หลากหลายชนิดครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยครับ จากที่ผมเดินเข้ามานะครับ ด้านนี้จะเป็นสวนของมังคุดครับ นี่ต้นมังคุดทั้งหมดนะครับ มีเยอะเป็นสิบต้นเลยครับ สมบูรณ์มากครับ มาต่อกันด้วยต้นไม้ใหญ่ครับ ด้านนี้จะเป็นกระท้อนนะครับ แล้วก็มีต้นลองกองครับ สลับกับต้นทุเรียนนะครับ ในพื้นที่ ตรงนี้เป็นต้นทุเรียนนะครับ เริ่มมีผลผลิตให้เห็นค่อนข้างเยอะแล้วครับทุเรียน เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูลูกทุเรียนใกล้ๆนะครับ นี่เลยครับ ต่อไปจะเป็นมะปรางหวานครับ ปีนี้มะปรางหวานออกผลผลิตเต็มต้นเลยนะครับ เจ้าของสวนเริ่มมาทยอยห่อลูกมะปรางหวานแล้วครับ ที่ดินตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ติดกับสนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์ ขนาดเนื้อที่รวม สิบเจ็ด ไร่ สอง งาน เจ็ดสิบหกจุดเก้า ตารางวา เสนอขายราคาไร่ละไม่ถึง สอง ล้านบาท ฟรีทุกค่าใช้จ่าย สนใจโทรหาอิศราได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า ศูนย์ ห้า สอง สอง เจ็ด ผมอยู่ที่ดินทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ